สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้จะพาเพื่อนมาดูมังคุดนะคะ ว่ามังคุดเราถึงไหนแล้ว วันนี้ก็วันที่หกเมษาแล้วนะคะ ทุกคน มังคุดของเราสวนเรายังไม่ผลผลิตยังไม่ออกเลยนะคะ ปีนี้ออกล่าช้าเนี่ย อยู่ประมาณนึงเนี้ยค่ะ ก็เริ่มเนาะเพราะว่ารุ่นแรกอะ่ะ มันไม่เยอะ แล้วก็เริ่มทยอยทยอยและช่วงนี้อยู่ในช่วง มังคุดเรารุ่นหลัง เนาะรุ่นหลังรุ่นสองรุ่นสามเนี่ย กำลังปล่อยหรือว่าร่วงอะค่ะกำลังหลุดร่วง เนี่ย หลุดร่วงลงเยอะนะคะเนี่ยช่วงเนี้ย นี่ค่ะ ประมาณเนี้ยเนี่ยค่ะ ผลเขาจะร่วงค่ะ ถามว่า เรา เราไม่ได้อยากให้เขาร่วงเลย แต่เขาก็ร่วงไปตามมันของเขานะคะ ตาม ความสมบูรณ์ความที่ ต้นเขาสลัดนะคะเนี่ยมันก็จะเหลือนะคะ จะเหลือแต่รุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้ก็จะเก็บช่วงประมาณเกือบสิ้นเดือนเมษาค่ะ นี่ ก็ยังเหลือเยอะ ถ้าเป็นช่วงนี้ เราก็เติมปุ๋ยสูตรขยายได้เลยนะคะ เติมเลย เนี่ยมาเติมปุ๋ยขยายได้เลย เพราะช่วงนี้ เราทำการขยายลูกค่ะ ไอตัวที่ร่วงก็ร่วงไป ไอตัวที่ร่วงก็เป็นรุ่นน้องเขาค่ะ เป็นรุ่นหลัง เนี่ย ลูกค่ะลูก ก็หลุดร่วงก็ให้เขาร่วงไปค่ะ พอมันหมดเวลาแล้ว ถ้าฝนตกลงมาใส่เนี่ยเขาก็ร่วงของเขา เนี่ย ประมาณนี้ก็เติมปุ๋ยได้เลย อันนี้ไม่ใช่มังคุดสุกนะคะเนี่ยมันจะปีนี้มังคุดมันจะเป็นอย่างเงี้ย เหมือนค่าใครบอกว่าขึ้นจุดปีนี้ยากสักหน่อยนะคะ ทุกคน ที่เห็นตามที่เขาประกาศมาเนาะ ขึ้นจุดแบบ นิดๆแบบไม่ได้ขึ้น นะเขาไม่รับเลยเขาไม่ซื้อเลยนะคะ ที่ที่ลงอ่ะที่รับซื้ออ่ะเขาไม่ซื้อเลย เราต้องเอาแบบที่เขาชัดเจนเลย แบบขึ้นเข็มนิดๆเรามั่นใจว่าเขาอ่ะสุก แต่ที่ร้านเขาไม่รับนะคะ ถ้าเราเอามาเก็บไว้ก็ หลายวันกลับคืนไปเขาอ่ะอย่าลืมนะคะ ว่า ควันมันเหี่ยว เนาะ ควันมันเหี่ยวมันเสาเลยเขาก็ยิ่งไม่เอาใหญ่เลย เพราะว่ามันหน้าร้อนเนี่ย เอาจะไว้ยังไงมันก็ไม่สดหรอกค่ะ ก็นี่แหละช่วงนี้ค่ะทุกคนแล้วก็เติมปุ๋ยสูตรขยายได้เลย สูตรขยายลูก นี่ติมพาเพื่อนๆมาดูค่ะ ช่วงนี้ก็ให้น้ำ ให้น้ำแบบวันเว้นวันนะคะ ช่วงนี้ต้องให้น้ำเขาเขาเขาร้อนค่ะ เขาร้อนเราต้องเพิ่มน้ำเขาให้เยอะที่สุด เพิ่มน้ำเขาเพื่อเพื่อจะไม่ให้แบบเนี่ยตูดเขาจีบนะคะเวลาที่ใกล้เขาจะสุกเนี่ย ตูดถ้าเขาไม่พอน้ำนะคะจะเป็นมังคุด ตูดจีบค่ะ นี่ค่ะไม่ได้เข้าพามาดูมังคุด หลายวันแล้วค่ะ ต้นนี้ก็ดกเนี่ยดกมาก เนี่ยลูกอย่างเงี้ยมันก็เริ่มแล้วเนี่ย เริ่มเริ่มจะแก่แล้วเนี่ย มังคุดมันปีนี้มันมันขาวเนาะมันเป็นขาวๆมันก็เลยดูง่ายนะคะการสุกเนี่ยมังคุด เขียวกับขาวนี่ดูง่ายค่ะ มังคุดที่มันจะเป็นสีอย่างนี้ก็คือ เนี่ยเรามีใบปกคลุมค่ะมังคุดที่แบบไม่ใช่ต้นกลางนะคะไอ้ต้นที่กลางๆเขาก็เริ่มไล่สุกแล้วล่ะ ไล่สุกแต่มันไม่สวย ไล่สุกแดดไหม้แดดเลียที่เขาไม่มีใบอ่ะ วันนี้เราก็พาเข้ามาดูประมาณนี้แหละค่ะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คือว่าช่วงนี้เรามาดูก็ เติมปุ๋ยผุดขยายได้เลยค่ะช่วงนี้ ช่วงระยะนี้ค่ะ เยอะดกเหมือนกันดกมาก ใบอย่างเงี้ยนะดูเหมือนไม่มีมังคุดนะคะ เนี่ยใบสวยอย่างเงี้ย ถ้ามีใบสวยอย่างงี้มังคุดมันจะสวย เพราะว่าเขาคุม ใบเขาคุมลูกเขาไว้ เขาก็จะเป็นมังคุดที่ผิวสวยผิวมันแต่เราก็ต้องป้องกันนะคะ ป้องกัน พวก แมลงอย่างเงี้ย ป้องกันไว้แต่มันออกดอกมาใหม่ๆอะค่ะ แต่ตอนนี้ระยะนี้ก็ผ่านมาแล้วล่ะ ผ่านแล้วตอนนี้เราก็เน้นที่ปุ๋ยแล้วกันค่ะช่วงเนี้ย เน้นที่ปุ๋ยแมลงก็ห่างๆหน่อยนะคะที่ป้องกันนะ ป้องกันแมลงก็ห่างๆหน่อย เพราะว่าเขาโตแล้ว โหเขาตูดเขา เขาเขาโตแล้วแมลงเขาไม่ไม่สามารถจะมา กัดได้ วันนี้ก็จะถ่ายยาวเลยไม่ตัดต่อคลิปหรอก ถ่ายไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ ถ่ายแบบธรรมชาตินะคะ พาดูธรรมชาติ ธรรมชาติมังคุด อืมมันสุกเนี่ย อันนี้มัน บางคนมาเก็บมังคุดใหม่ๆไม่รู้นะแบบนี้ขึ้นสีอย่างเงี้ยก็เอาละ อันนี้ก็เนี่ยเริ่มจะเขียวแล้วเนี่ย แต่ใช้เวลาอีกหลายวันเหมือนกัน มังคุดที่ไหนออกมั่งเนาะช่วงนี้ กิโลละ กิโลละสามร้อยหรือสองร้อยห้าสิบประมาณที่เขาประกาศขายซื้อนะ ประกาศรับซื้อ พอ วันไหนที่สุกก็คือลดเลยลดลงมาเลย จากสองร้อยห้าสิบก็เหลือสองร้อยสี่ วันนี้สองร้อยสี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกเหลือสองร้อย ยี่สิบ ลดลดลงมาเรื่อยๆค่ะ ไม่แก่ก็เรื่องธรรมดาผลผลิตออกมันก็ต้องธรรมดานะคะเราต้องทำใจไม่ว่าจะเป็นมังคุดทุเรียนนะคะ แบบเดียวหมดแหละ แต่เราเป็นชาวสวนแล้วก็ต้องทำใจใน ส่วนนี้ค่ะ เดินมาตั้งนานแล้วค่ะทุกคน ยังไม่เห็นมังคุดสุกสักลูกเลย ยังไม่เห็นมังคุดสุกสักลูกเลยอ่ะ เนี่ยยังไม่สุกเลยเนี่ยประมาณเนี้ย อ๋อแม่น้องติมก็พาเพื่อนๆมาดูประมาณนี้แหละค่ะเนาะ ก็เดี๋ยววันไหนได้เก็บลูกแรกหรือยังไงก็ เดี๋ยวจะทำคลิปอีกว่ามันเป็นยังไงคอยติดตามเรื่อยๆนะคะทุกคนว่าผลผลิตปีนี้เป็นยังไง ออกไปขายเนี่ยเป็นยังไงได้ผลได้ราคาดีไหมราคาตกต่ำขนาดไหนแล้วก็ติดตามคลิปแม่น้องไอติมลุยสวนได้เลยนะคะทุกคนเราจะ มาอัปเดตหรือว่ามาทำการ ทางตลาดแล้วก็ผลผลิตเราออกประมาณไหนปีนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณมากๆสงกรานต์ปีนี้ก็เดินทางให้ปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ในประเทศไทยของเราทุกๆทั่วไปนะคะทุกๆคนที่เป็น เอฟ ซี แม่น้องไอติมเนาะขอให้เดินทางปลอดภัยเล่นสงกรานต์แบบมีสตินะคะทุกคนก็เวลากลับบ้านก็ไปหาพ่อหาแม่ให้ถึงบ้านเนาะให้ถึงครอบถึงครัวให้ทุกคนเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ